คำถามยอดฮิตครับสรุปแล้วรัฐบาลแจกเงินดิจิทัลเฟส 3 เป็นเงินดิจิทัลหรือเงินสดนะครับข่าวสตางค์มีเดียวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ครับคือเมื่อประมาณวัน 2 วันเนี่ยรัฐบาลได้มีการประกาศกับผู้สื่อข่าวนะฮะให้สัมภาษณ์ว่าจะมีการเข้าที่ประชุมและมีเงื่อนไขในการปรับอาจจะมาเป็นเงินสดซึ่งหลายคนพอได้ยินแบบนี้โอ้โหดีใจมากเลยว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะได้เงินสดแต่ล่าสุดวันนี้รัฐบาลออกมาประกาศชัดแล้วนะครับว่าเฟส 3 จะไม่ใช่เงินสด ย้ำนะครับวันนี้เรามีเงื่อนไขใหม่คือจะเป็นเงินดิจิทัลเท่านั้นนะครับและก็จะเป็นการสแกนจ่ายซื้อของนั่นเองโดยจะมีการเชื่อมต่อจากบัญชีทุกธนาคารดังนั้นนะวันนี้สตางค์ได้รับคำถามมาเยอะมากว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นเงินสดหรือเงินดิจิทัลขอตอบว่าเป็นเงินดิจิทัลนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่รอเงินเฟส 3นะครับพิมพ์หมายเลข3มาได้เลยนะส่วนใครที่ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วไม่ว่าคุณจะอยู่เฟส 1 หรือเฟส 2 ให้พิมพ์หมายเลข2มาละกันนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามอะไรนอกจากนี้ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะจะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมนะกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับแล้วเจอกันข่าวหน้าครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ